สมุกบักรับกดผลทบอลกดเกมพัทรับเติมโลบักเว็บสุม่มไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นที่15บาทแล้วก็ยังมีเว็บสุ่มโลบักเริ่มต้นที่30บาทโอโ้โ,อโหโคตรถูกโคตรตึงนะครับพี่ใครสนใจก็ออกดิ้งร้านอยู่ใต้คลิปเลยโอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมาสอนคอมโบผลโมจิแล้วก็บัตรมังกรแล้วก็โพรวีสองนะผมว่าคอมโบนี้ผมว่าเล่นง่ายนะแต่ก็มันก็ค่อนข้างที่จะเอาจริงๆเหอะโมจิมันก็โมจิตื่นนะมันก็ ผมว่ามันผมว่ามันโกงนะแต่แล้สกิลคืออย่างแบบอย่างแรงนะแล้วก็สตันคืออย่างนานอะประเด็นอะแล้วก็มันปรับใหม่นะโมจิสามารถเออเหมือนแบบมอนสามารถตีไม่เข้าได้นะถ้าเป็นมอนที่ไม่มีหาคีนะก็จะอัพเป็นสแต็กสายผลนะทุกคนตามนี้เลยโอเคก็ประมาณนี้นะไปดูคอมโบแรกอะไรดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนโอเคไปเลย ก็ประมาณนี้นะสกิลก็แนะนําให้กดเร็วๆนะทุกคนตอนสกิลหมัดบางกรสกิลแซ่ดไปนะแนะนําเลยนะต้องกดเร็วๆนะถ้ากดไม่เร็วพอก็คือคอมโบหลุดนะก็ประมาณนี้นะถ้าแบบกดเร็วๆคอมโบช่ำๆอย่างงี้ก็โอกาสหลุดน้อยนะโอเคก็ไปดูคอมโบ2ต่อเลยแล้ะกันนะทุกคนโอเคไปเลย ก็ประมาณนี้นะถ้าไม่ตายก็สกิลอ่าสกิลซีผลอ่าโมจิเข้าไปนะทุกคนก็คือกดเร็วๆนะก็มันเดิมนะก็คือกดเร็วๆผลก็แนะนํานะถ้าจะเล่นจริงๆก็พยายามฝึกคอมโบไว้ก่อนนะก็คือโมจิเนี่ยเป็นเป็นผลที่ต้องแบบพึ่งคอมโบนะทุกคนถ้าแบบคอมโบไม่เป็นหรือคอมโบแบบไม่รู้คอมโบอเอาไปเล่นอย่างเงี้ก็คือหลุดง่ายนะทุกคนไม่รู้จะกดสกิลไหนก่อนนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะก็ไปดูไหไลท์ถ้าคิัปดีกว่านะก็ไฮไลท์ก็มีนิดเดียวนะทุกคนเพราะว่าผมจะซื้อผลฟ้าไปฟาร์มนะโอเคก็ไปดูไหไลท์ดีกว่านะโอเคไปเลย Yeah Believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey so ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until i wanna they say I'm way too obsessed And I've got nothing left, and I'm not quite there yet But those words they'll regret, cause